สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากับผม Saiber และเกม Yulgang ครับ วันนี้เราจะมาประมวลผลกิจกรรมของสายฟรีกันนะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้ทำมาประมาณหนึ่งปีอะเนาะเออได้หวนคืนด้วยนะฮะเฮ้ยผ่านไปหนึ่งปีนะครับผมบั๊กถอยหลังก็ยังเป็นอยู่นะฮะ <laughs> โอเคครับผมกิจกรรมแรกก็คือปริ้นสกรีนที่ท่าไวยากรณ์เนาะจะได้รับอาภรณ์แห่งเพลิง ได้รับค่าประสบการณ์นะค่าพิชิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันแล้วก็โจมตีอีกห้าสิบนะครับผม ต่อไปนะฮะก็มาที่นะครับผมนี่ตรงนี้เลยครับ อ่าพ่อค้าลึกลับนะครับผมแล้วก็เช็คชื่อได้ครับ อ่าก็จะได้ของนะครับผม ยี่สิบแปดวันนะครับผมแล้วก็กิจกรรมนะฮะ คือรับ quest ไปตีมอนนะครับผม ไปตีมอนเลเวลห่างกันเราไม่เกินสิบเลเวล พอได้ของมาแล้วเนี่ยก็เอามาส่งนะครับผมก็จะได้ของรางวัลตามนี้ ต่อไปนะผมก็คือปาร์ตี้ buff สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเรามีในตัวในถ้าเรามีปาร์ตี้แปดตัวเนี่ยเราก็จะได้รวมๆแล้ว สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ เสร็จแล้วนะครับผม Happy Four Time นะครับให้เราออนไลน์ให้ครบสามชั่วโมงเราก็จะได้ อี พี คูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ในเว็บไซต์นะครับผมได้เขียนเอาไว้เอาไว้ว่าถ้าเราสะสมครบสาม สามชั่วโมงเนี่ยจะได้สี่สิบนะแต่มันขึ้นว่าเป็นสิบห้า <laughs> ก็ยังบั๊กเหมือนเดิม <laughs> โอเคนะครับผมแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมนะฮะ ตีบวกนะ <laughs> โอกาสตีบวกแล้วก็ตีออฟบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใครอยากจะลองสู้กับโล้นก็ไปสู้ได้เลยนะฮะ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมตอนนี้วันนี้ผม Saiber ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ